ตื่นขึ้นมาก็ได้ยินเสียงสัตว์ร้องนะคะ เสียงสัตว์จำนวนมากๆร้อง เมื่อคืน เมื่อคืนก่อนจะหลับ รู้สึกว่าฝน ได้ยินเสียงฝนตกเนาะ ก็หลับไปอย่างรวดเร็วค่ะ ฝนตกตอนเช้า เสียงร้องของสัตว์ระงมไปหมดเลยค่ะ ได้ยินเสียงสัตว์แล้วก็นึกถึงศัพท์ภาษาอังกฤษเนาะ นึกถึงศัพท์ภาษาอังกฤษคำว่า many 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 animals มีสัตว์จำนวนมากน้อยแค่ไหน คือจำนวนมากๆเลยนะคะ เสียงสัตว์ตอนนี้ค่ะที่ร้อง many animals เยอะมาก เสียงสัตว์ที่ร้องอะเยอะมาก many many animals many sound of animals อ๋อ ไม่รู้จำนวนเท่าไหร่นะคะ รู้แต่ว่า many นะคะ many many animals สัตว์เยอะมากเลยนะคะ สัตว์ที่ร้องหลังฝนตกเยอะมาก